สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้นาโคนแฮกะมาหาตอนนกก็อาจารย์สว่างนะครับผม อาจารย์สว่างมื้อนี้มาอีกต่อครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาต่อเดียวครับมื้อนี้
<laughs>
เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
เอาตัวใดมาครับเอาตัวใดมามื้อนี้
679ครับ
โอ้
บ่ห่าวแล้วแข่งเอามา
ครับ
นกช่วงขาลง
มื้อนี้สภาพไม้เฮานี่ก็เป็นป่าเนาะครับอาจารย์สว่างเนาะ
ปลาเท่ๆล่ะครับอันนี้
ครับป่านี่ก็เป็นสายเหนียวคงจะเป็นสายเหนียวแล้วครับพี่น้อง เราไปรับชมกันว่ามันสิหมานบ่หมานเนาะครับมื้อนี้เนาะอาจารย์สว่างเนาะ สำหรับคลิปนี้นะโคยแหน่ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วครับผมจะเดินทางกลับบ้านสู่กุดหมายแล้วบ้านเฮานะครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานนะครับ เป็นสายเหนียวสายป่านะครับผม เรียกคำกู้คำนะนกเชลยตัวนี้ แต่มันก็บ่มีช็อตนี้เสียงเนาะพี่น้องเนาะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม สำหรับคลิปมีวิดีโอนี้น่าโคยแฮไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ขันเนี่ยครับผมฟังเสียง